สวัสดีครับสำหรับครั้งนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของธรณีพิบัติภัยนะครับเป็นครั้งที่3นะครับ จากภาพนี้เลยวันนี้นะครับภาพที่นักเรียนเห็นเป็นภาพอะไรครับ ภาพที่นักเรียนเห็นนั่นก็คือสึนามิครับ จากความรู้เดิมที่นักเรียนเคยเรียนมาประสบการณ์เดิมตั้งแต่สมัยนักเรียนอยู่ม.ต้นนะครับสึนามิเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ มักเกิดขึ้นนะครับบริเวณแนวของแผ่นธรณีที่มีการเคลื่อนที่เข้าหากันหรือเป็นบริเวณที่เป็นเขตมุดตัวของเปลือกโลกครับซึ่งบริเวณดังกล่าวครับมักอยู่ที่ไหนคำตอบก็คือมักอยู่ใต้มหาสมุทรครับ ในขณะที่เกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ถ้าหากเปลือกโลกเนี่ยมีการปรับสมดุลครับโดยการเลื่อนตัวในแนวดิ่งจะทำให้เกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่ครับซึ่งคลื่นน้ำขนาดใหญ่นั้นจะเรียกว่าสึนามิครับ สำหรับในวันนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยครูเนี่ยอยากจะให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยแบ่งกลุ่มครับกลุ่มละ 3-4 คนครับร่วมกันสืบค้นข้อมูลและบันทึกผลการสืบค้นข้อมูลครับ วันนี้ครูเองมีประเด็นคำถามอยู่4ประเด็นคำถามครับ ประเด็นแรกคือกระบวนการเกิดสึนามิเป็นอย่างไร 2. ระบบเตือนภัยสึนามิเป็นอย่างไร 3. พื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิอยู่บริเวณใดบ้าง และ 4. แนวทางปฏิบัติเมื่อเกิดสึนามิเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ย จับกลุ่มกันนะครับแล้วร่วมกันสืบค้นข้อมูล ตามประเด็นที่ครูกำหนดให้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะร่วมกันสืบค้นข้อมูลเนี่ยในการทำกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวเรามาชมวีดิทัศน์เกี่ยวกับสึนามิกันก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สึนามิ สึนามิเป็นคลื่นที่เกิดจากแผ่นดินไหว หรือภูเขาไฟปะทุใต้ทะเลอย่างรุนแรง กระบวนการเกิดสึนามิ สึนามิส่วนใหญ่เกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเลจากแผ่นธรณีภาคที่มีการเคลื่อนตัว ทำให้เกิดรอยเลื่อน จึงเกิดแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรงบริเวณศูนย์กลางการเคลื่อนที่ ซึ่งแรงกระเพื่อมถูกถ่ายเทสู่น้ำทะเล ทำให้เกิดคลื่นใต้น้ำ ในระยะแรกบริเวณทะเลลึก คลื่นมีความยาวช่วงคลื่นมาก ความสูงคลื่นน้อย แพร่ออกทุกทิศด้วยความเร็วประมาณ 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะต่อมาเมื่อคลื่นเคลื่อนเข้าฝั่งทะเลน้ำตื้น จะมีการเปลี่ยนแปลงคือ ความยาวคลื่นลดลง แต่ความสูงคลื่นเพิ่มมากขึ้น สึนามิมีโอกาสเกิดขึ้นในมหาสมุทรและเคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่งทุกแห่งทั่วโลก แต่บริเวณที่มีโอกาสเกิดสึนามิมากที่สุด สัมพันธ์กับบริเวณแนวแผ่นดินไหว และภูเขาไฟปะทุในมหาสมุทร สึนามิเป็นคลื่นน้ำทะเลขนาดใหญ่ที่เคลื่อนตัวด้วยความเร็ว เมื่อเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งจะเป็นคลื่นขนาดใหญ่ที่มีอำนาจทำลายล้างสูงจนเป็นภัยพิบัติธรรมชาติที่มีความรุนแรง ส่งผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมบริเวณชายฝั่ง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากวีดิทัศน์ที่นักเรียนได้ชมมานะครับ Introduction เกี่ยวกับการเกิดสึนามินะครับ คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักเรียนแต่ละกลุ่มแล้วนะครับ ที่จะไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ ไปสืบค้นข้อมูล และบันทึกผลการสืบค้นข้อมูลได้เลยครับ กลับเข้ามาในห้องเรียนนะครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มเป็นอย่างไรบ้างครับ จากการสืบค้นข้อมูลได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูข้อมูลที่ครูเตรียมไว้นะครับ ว่าสิ่งที่นักเรียนสืบค้น เหมือนกันหรือแตกต่างกับสิ่งที่ครูสืบค้นมาอย่างไรบ้าง เรามาเพิ่มเติมและเราก็มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันเลยนะครับ เริ่มจากคำถามข้อแรกนะครับ กระบวนการเกิดสึนามิเป็นอย่างไรบ้าง นักเรียนแต่ละกลุ่มตอบว่ายังไงบ้างครับ คำตอบมีความหลากหลายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากระบวนการเกิดสึนามิเป็นอย่างไร สำหรับกระบวนการเกิดสึนามินะครับ เกิดขึ้นเป็น step ขั้นตอนนะครับ เริ่มจาก ขั้นตอนที่1นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ที่จะเกิดสึนามิขึ้น ขั้นแรกเขาเรียกว่าก่อนเกิดแผ่นดินไหวครับ แผ่นธรณีมหาสมุทรเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ครับ มุดลงไปนะครับ ใต้แผ่นธรณีทวีป ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความเครียดครับ ซึ่งความเครียดนี้ก็จะสะสมไว้ภายในเปลือกโลกครับ step ที่2ครับ เมื่อเกิดความเครียดมากๆเนี่ย มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้น เมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ เปลือกโลกมีการปรับสมดุลครับ โดยเปลือกโลกทวีปเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ขึ้นบนเปลือกโลกมหาสมุทรในแนวดิ่งครับ นักเรียนสังเกตดูจากภาพนะครับ ทำให้เกิดอะไรครับ เกิดการแทนที่ของมวลน้ำครับ ซึ่งการแทนที่มวลน้ำตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดสึนามิครับ โดยสึนามิเนี่ย จะมีลักษณะเป็นคลื่นนะครับที่มีการเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดไปทุกที่ทุกทางครับ และเจ้าสึนามิเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกลมากเลยครับหลายพันกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ และสุดท้ายครับนักเรียนเมื่อเจ้าสึนามิเนี่ยเคลื่อนที่สู่ชายฝั่งที่เป็นน้ำตื้น คลื่นเนี่ยจะมีการยกตัวสูงขึ้นครับ ผลจากการที่มันยกตัวสูงเนี่ยทำให้ น้ำทะเลเนี่ย ลดระดับลงอย่างรวดเร็วครับก่อนที่คลื่นเหล่านี้จะซัดเข้าสู่ชายฝั่งครับ สึนามินะครับอาจมีหลายคลื่นหลายระลอกที่ซัดเข้าสู่ชายฝั่งขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเขานะครับ ข้อถัดไปนะครับ เมื่อมันเกิดสึนามิแล้วระบบเตือนภัยสึนามิเป็นอย่างไรบ้าง จากการที่เรียนไป สืบค้นข้อมูลน่าจะเจอระบบเตือนภัยสึนามิที่มีความหลากหลายใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ระบบเตือนภัยสึนามิเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะใช้ระบบเตือนภัยนะครับที่มีชื่อว่า Deep Ocean Assessment and Reporting of Tsunami System นะครับระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบเตือนภัยที่ใช้กันในปัจจุบันนะครับ โดย 1 เมื่อเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือวัดการเปลี่ยนแปลงความดันของน้ำเนี่ยส่งสัญญาณครับไปยังทุ่นลอยน้ำนะครับที่อยู่ กลางมหาสมุทรนะครับ จากนั้นเนี่ยทุ่นลอยน้ำเนี่ยก็จะส่งสัญญาณครับไปยังดาวเทียมครับ จากนั้นดาวเทียมนะครับก็จะมีการส่งข้อมูลครับกลับไปยังศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับ ดังนั้นพอศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้รับข้อมูลจากดาวเทียมแล้วก็จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลและแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยได้อพยพกันต่อไปครับ หลังจากที่เราเนี่ยพูดถึงเรื่องของระบบเตือนภัยในพื้นที่เสี่ยงภัยใช่ไหมครับคราวนี้ก็เกิดการตั้งคำถามครับว่าพื้นที่เสี่ยงภัยในการเกิดสึนามิเนี่ยอยู่บริเวณใดบ้าง นะครับ พื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิของโลกนะครับ ซึ่ง อย่างนี้ครับพอ พูดถึงพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเหมือนกันนะครับโดยพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิของประเทศไทยเนี่ยจะอยู่บริเวณแนวชายฝั่งทะเลอันดามันและมีแหล่งกำเนิดสึนามิจากบริเวณร่องลึกก้นสมุทรซุนดานะครับบริเวณมหาสมุทรอินเดีย เมื่อคลื่นนี้เคลื่อนที่มาถึงชายฝั่ง คลื่นจะสามารถยกตัวขึ้นสูงได้ประมาณ3ถึง15 เมตรและซัดเข้าสู่ชายฝั่งได้ถึง 1-2 กิโลเมตรดังนั้นเนี่ยการวางแผนและเตรียมพร้อม เพื่อการอพยพ จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาครับ ต่อไปนะครับจะเป็น ข้อที่4นะครับแนวทาง ปฏิบัติเมื่อเกิดสึนามิเป็นอย่างไรนะครับ นักเรียนครับเมื่อเกิดสึนามินะครับเราสามารถวางแผนอย่างนี้ครับ ก่อนเกิดสึนามิเนี่ยนักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์ยังชีพครับเช่นยาอาหารน้ำไฟฉายแบตเตอรี่สำรองนะครับรวมไปถึงกำหนดจุดนัดพบเส้นทางอพยพนะครับต้องมีการเรียนรู้การอพยพล่วงหน้านะครับโดยเฉพาะพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยจะต้องเรียนรู้การเกิดสึนามิเนี่ยนะครับและการอพยพเนี่ย ให้ชัดเจนและดีที่สุดครับ ขั้นที่2นะครับ และถ้ามันเกิดสึนามิของจริงเกิดขึ้น ให้นักเรียนวิ่งหนีไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะครับโดยควรขึ้นไปในที่สูง อันที่2นะครับนักเรียนควรจะอพยพให้หนีออกห่างจากชายฝั่งให้ไกลที่สุด หลีกเลี่ยงนะครับการอยู่ใกล้กับคูคลอง นะครับแล้วก็ไม่ควรหลบอยู่ในยานพาหนะต่างๆนะครับเพราะว่าอาจจะถูกคลื่นซัดไปได้ แต่ถ้าในกรณีที่นักเรียนเนี่ยอยู่บนเรือ ให้นักเรียนเนี่ยรีบนำเรือครับออกห่างจากชายฝั่งให้มากที่สุด ไม่ควรที่จะหยุดยืนดูหากเห็นน้ำทะเลเนี่ยมีการลดลงอย่างรวดเร็วและผิดปกตินะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเกิดสึนามิปุ๊บ หลังจากเกิดสึนามิ นักเรียนจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ แน่นอนครับจะต้องมีการสำรวจตนเองและบุคคลข้างเคียงว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ถ้าได้รับบาดเจ็บก็ต้องมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน ไม่ควรเข้าไปในพื้นที่ทันทีนะครับพื้นที่ไหนครับพื้นที่ที่ถูกคลื่นซัดนะครับทำไมล่ะครับนักเรียนเนื่องจากว่าอาจมีคลื่นเนี่ยตามมาอีกหลายระลอกได้นะครับดังนั้นไม่ควรเด็ดขาดเลยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเมื่อเหตุการณ์สงบ ให้แสดงตนนะครับว่าตัวเองปลอดภัยจะไลน์บอกเฟซบอกโทรหาอะไรว่ากันไปแต่ต้องแสดงตัวว่าฉันปลอดภัยแล้วนะครับโดยอาจจะแจ้งจากครอบครัวหรือเพื่อนก็ได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับจากการสืบค้นข้อมูลนะครับ เมื่อเรารู้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสึนามิเนี่ย ครูเองเนี่ยก็มีคำถามสำคัญครับที่ชวนนักเรียนคิดครับ เอ๊ะแล้วปัจจัยใดครับที่ส่งผลต่อความเร็วของสึนามิ จากคำถามที่ครูเนี่ยชวนนักเรียนคิดนะครับจึงเป็นที่มาของกิจกรรมในวันนี้ครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับชื่อกิจกรรมว่าวางแผนอพยพเมื่อเกิดสึนามิครับวัสดุอุปกรณ์ของเรานะครับก็จะมีโปรแกรม Google Earth ครับไม้บรรทัด1อันกระดาษขนาด A4 1 แผ่น ปากกาเมจิกหลายสี1กล่องครับ และวันนี้เนี่ยนะครับครูก็เตรียมภาพดาวสีแดงนะครับที่แสดงตำแหน่งจุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหวบริเวณร่องลึกซุนดานะครับ วิธีการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับเดี๋ยวเราใช้กลุ่มเดิมแล้วกันนะครับในวันนี้โดยให้แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันคำนวณความเร็วของสึนามินะครับจากความเร็ว v เท่ากับ root g คูณ d นะครับซึ่ง v คือความเร็วของสึนามินะครับ g คือ แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับซึ่งมีค่าประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองส่วน d คือความลึกของมหาสมุทรครับ ซึ่งภารกิจในกิจกรรมวันนี้ครูกำหนดข้อมูลอะไรมาให้กำหนดข้อมูลบริเวณที่กว้างที่สุดของมหาสมุทรบริเวณที่ลึกที่สุดพื้นที่และก็ความลึกเฉลี่ยให้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือให้แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันนะครับประมาณเวลาที่สึนามิเนี่ย เคลื่อนที่มาถึงฝั่งนะครับฝั่งที่ไหนครับชายฝั่งทะเลจังหวัดภูเก็ตครับ โดยใช้สมการ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับซึ่ง v คืออะไรครับ v คือความเร็วของสึนามิ s คืออะไรครับ s คือระยะทางที่สึนามิเคลื่อนที่ และ t คืออะไรครับ t คือเวลาที่สึนามิใช้ในการเคลื่อนที่ครับวันนี้ครูกำหนดสถานการณ์มาให้นะครับวันนี้นะครับได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 9.0 นะครับบริเวณร่องลึกก้นมหาสมุทรซุนดาเวลา 8 นาฬิกา และมีการแจ้งเตือนภัยสึนามิที่จังหวัดภูเก็ตในเวลา 8:15 น.นะครับ หรือ 8.15 น.ของเรานะครับ <coughs> นี่คือสถานการณ์ที่กำหนดให้นะครับ จากนั้นนะครับ พอนักเรียนได้คำนวณ จากข้อ 1 และข้อ 2 โดยดูจากสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้แล้วนะครับให้นักเรียนคำนวณเวลาครับโดยใช้โปรแกรม Google Earth ในการหาระยะทางจากจุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหวถึงชายฝั่งทะเลที่จังหวัดภูเก็ตครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับใช้โปรแกรม Google Earth ในการสำรวจเส้นทางการอพยพและค้นคว้านะครับหรือศึกษาค้นหาพื้นที่ปลอดภัยจากสึนามิและบันทึกผลครับ เมื่อนักเรียนปฏิบัติข้อที่ 1 2 3 4 เสร็จแล้วให้นักเรียนนำเสนอผลการทำกิจกรรมและร่วมกันอภิปรายในชั้นเรียนครับก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามก่อนการทำกิจกรรมกันนะครับ คำถามแรกนะครับคือปัญหาของการทำกิจกรรมนี้คืออะไรนะครับ ปัญหาของการทำกิจกรรมนี้นั่นก็คือปัจจัยใดนะครับที่มีผลต่อความเร็วของสึนามิครับ ข้อที่2ครับสึนามิที่เคลื่อนที่อยู่กลางมหาสมุทร กับสึนามิที่เคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่งมีความเร็วแตกต่างกันหรือไม่ครับ คำตอบก็คือมีความแตกต่างกันครับเนื่องจากอะไรเหรอครับเนื่องจากปัจจัยที่ส่งผลต่อความเร็วสึนามิคือความลึกของมหาสมุทร นะครับสึนามิเคลื่อนที่อยู่กลางมหาสมุทรเนี่ย จะมีความลึกมาก นะครับความเร็วก็จะสูงแต่ในขณะเดียวกันสึนามิที่เคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่งความเร็วจะลดลงเนื่องจากความลึกของน้ำลดลงครับ ข้อที่3ครับนักเรียนคิดว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยจากสึนามิควรเป็นอย่างไรครับ แน่นอนครับ พื้นที่ที่ปลอดภัยก็ควรจะเป็นพื้นที่ที่มั่นคงนะครับและอยู่สูงเหนือจากความสูงของคลื่นหรืออยู่ห่างจากชายฝั่งมากกว่าระยะที่คลื่นจะซัดเข้าไปถึงครับ ยังไม่หมดนะครับอย่าเพิ่งทำกิจกรรมครับ ก่อนที่นักเรียนจะทำกิจกรรมเดี๋ยวเรามาดูคำถามหลังการทำกิจกรรมก่อนนะครับ คำถามหลังการทำกิจกรรมนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่6ข้อนะครับข้อแรกคือปัจจัยที่ส่งผลต่อความเร็วของสึนามิคืออะไร ข้อ2เวลาที่สึนามิเคลื่อนที่มาถึงชายฝั่ง ทะเลจังหวัดภูเก็ตคือเวลาใดและใช้เวลาในการเคลื่อนที่กี่ชั่วโมงข้อ3การอพยพมีเวลาประมาณกี่นาที ข้อ4เส้นทางการอพยพของนักเรียนเป็นอย่างไร ข้อ5นักเรียนควรวางแผนในการอพยพอย่างไรและสุดท้ายนักเรียนจะสรุปผลการทำกิจกรรมนี้ได้ว่าอย่างไรนะครับหลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมแล้วอย่าลืมมาตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มทำกิจกรรมได้เลยครับ นักเรียนได้วิธีการทำเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาอภิปรายกันนะครับจากตารางนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับการบันทึกคำตอบนะครับบันทึกผลการทำกิจกรรมนะครับ เมื่อเราใช้โปรแกรม Google Earth นะครับในการวัดระยะทางนะครับจากจุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหวถึงชายฝั่งเนี่ย ซึ่งระยะทางที่ได้เนี่ยก็คือ 650,000 เมตรเนี่ย นะครับ จากโปรแกรมตรงนี้เนี่ยเราสามารถคำนวณความเร็วของสึนามิได้ นะครับ โดยความเร็วตรงนี้ใช้สูตรเบื้องต้นนะครับก็คือ v เท่ากับ root g คูณ d นะครับ ก็คือนำ v เท่ากับ root 9.8 คูณด้วย 3,741 นะครับจากข้อมูลที่กำหนดให้นะครับก็จะสามารถคำนวณความเร็วของสึนามิได้คือ 191.5 เมตรต่อวินาทีครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ นักเรียนก็นำข้อมูลเนี่ยนะครับมาคำนวณหาเวลานะครับที่สึนามิใช้ในการเคลื่อนที่ได้โดยใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t ครับ v นะครับเราคำนวณได้ ในข้างต้นนะครับนั่นก็คือ 191.5 เมตรต่อวินาที s คือระยะทางครับนั่นก็คือ 650,000 เมตรนะครับ จากนั้นเนี่ยนักเรียนนำข้อมูลเนี่ย ทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับมาแทนค่าในสมการ เพื่อ หาเวลานะครับหาเวลาที่สึนามิใช้ในการเคลื่อนที่ได้ นะครับก็จะได้ t เท่ากับ 650,000 หารด้วย 191.5 เพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้เวลาเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ดังนั้น เวลาที่สึนามิจะเคลื่อนที่มาถึงชายฝั่งทะเลจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็จะประมาณ 9 นาฬิกาครับ และเมื่อได้รับแจ้งเตือนภัย นะครับ จะต้องมีการรีบอพยพออกห่างจากชายฝั่งโดยประมาณว่าสึนามิเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งไปได้ไกลประมาณ 1 กิโลเมตรหรืออพยพ ขึ้นที่สูงที่มีความสูงมากกว่า 15 เมตรครับ และนี่นะครับก็คือตัวอย่างคำตอบนะครับจากภาพนะครับคืออะไรครับบริเวณสีชมพูเนี่ยเป็นบริเวณที่คาดว่าสึนามินะครับสามารถเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งไปได้ไกลประมาณ 1 กิโลเมตรดังภาพนะครับนักเรียนสังเกตดูนะครับ แอเรียทั้งหมดสีชมพูเนี่ยนะครับ ไม่ปลอดภัยนะครับ ไปดูภาพถัดไปนะครับซึ่ง พอมาวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนักเรียนสังเกตดูเส้นสีชมพูนะครับ เส้นสีชมพูคือเส้นทางที่ควรอพยพขึ้นที่สูง ที่มีความสูงมากกว่า 15 เมตรดังภาพครับหลังจากที่เราเนี่ยทำกิจกรรมแล้วนะครับเรามาตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมร่วมกันเลยนะครับ ข้อแรกครับปัจจัยที่ส่งผลต่อความเร็วของสึนามิคืออะไรครับ ปัจจัยของเขาก็คือความลึกของมหาสมุทรครับ ข้อที่ 2 เวลาที่สึนามิเคลื่อนที่มาถึงชายฝั่งทะเลจังหวัดภูเก็ตคือเวลาใดและใช้เวลาในการเคลื่อนที่กี่ชั่วโมงครับ คำตอบก็คือเวลาประมาณ 9 นาฬิกาครับโดยใช้เวลาในการเคลื่อนที่ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ข้อที่ 3 ครับ การอพยพมีเวลาประมาณกี่นาที การอพยพนะครับเราก็จะมีเวลาประมาณ 45 นาทีนะครับก่อนที่คลื่นจะเคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่งนะครับประเด็นที่ 4 ครับเส้นทางการอพยพของนักเรียนเป็นอย่างไร นะครับ การอพยพเนี่ยนะครับจะต้องออกห่างจากชายฝั่งประมาณ 1 กิโลเมตรหรืออพยพขึ้นที่สูงที่มีความสูงมากกว่า 15 เมตรครับ ข้อที่ 5 นะครับนักเรียนควรวางแผนในการอพยพอย่างไร นะครับ การวางแผนก็คือในการอพยพนะครับจะต้องออกห่างจากชายฝั่งหรือจะต้องมีการอพยพขึ้นไปในที่สูงให้ได้มากที่สุดครับ หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้บริเวณคูคลองเนื่องจากสึนามิเนี่ยอาจมีการเคลื่อนที่เข้ามาได้ ไม่ควรหลบอยู่ในยานพาหนะเพราะอาจถูกคลื่นซัดไปได้ นะครับโดยจะต้องให้หาพื้นที่โล่งเนี่ยในการรวมตัวกันนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์สึนามิแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องมีการแจ้งข่าวครับเพื่อว่าตนเองปลอดภัยนะครับและก็ต้องมีการนำสิ่งของที่จำเป็นเนี่ยติดตัวไปด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับนักเรียนจะสรุปผลการทำกิจกรรมนี้ได้ว่าอย่างไรนะครับ สรุปแล้วนะครับก็คือปัจจัยที่มีผลต่อความเร็วของสึนามิคือความลึกของมหาสมุทรครับ สึนามินะครับใช้เวลาเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดในมหาสมุทรอินเดียถึงชายฝั่งทะเลประเทศไทยเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ในการวางแผนการอพยพให้อพยพออกห่างจากชายฝั่งหรืออพยพขึ้นที่สูงนะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้คูคลองหรือหลบอยู่ในยานพาหนะ โดยจะต้องนำสิ่งของที่จำเป็นเนี่ยติดตัวไปด้วยและต้องมีการแจ้งข่าวนะครับว่าตนเองปลอดภัยแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่เราได้ร่วมกันทำกิจกรรม ทั้งหมดนะครับท้ายนี้นะครับครูเองเนี่ยอยากจะชวนนักเรียนเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยช่วยกันวางแผนนะครับสืบสอบข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุกระบวนการเกิดสึนามิผลการเกิดสึนามิพื้นที่เสี่ยงภัยแนวทางเฝ้าระวังนะครับและการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากสึนามินะครับโดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยออกแบบครับจัดทำอินโฟกราฟิกเรื่องของสึนามิโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับ เมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยออกแบบอินโฟกราฟิกแล้วเนี่ยให้นำเสนอครับเรื่องของสึนามิของนักเรียนเนี่ยหน้าชั้นเรียนเพื่อให้เพื่อนๆ เรียนรู้แลกเปลี่ยนร่วมกันครับจากนั้นเนี่ยนำผลของอินโฟกราฟิกเนี่ยจัดแสดงป้ายนิเทศภายในชั้นเรียนหรือนำไปเผยแพร่ลงใน Facebook ของโรงเรียนครับสำหรับคลิปนี้ครูเองต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ